โยโลทุกคนด้วยนะครับผมวันนี้ก็อยู่กับผมคนเดิมนะผม MYRK CH แล้ววันนี้เราจะมาเล่นเกม ที่มีชื่อว่าอะไรสักอย่างอะไรอ่านไม่ออกเหมือนกันนะฮะ <laughs> ซึ่งเป็นเกมที่ผมรู้สึกว่า สุดยอดไปเลยนะฮะเป็นเกมที่ผมรู้สึกว่ามันสุดยอดไปเลยนะฮะตรงที่ความรู้สึกผมมันเหมือนเอ่อเขาเรียกอะไรนะเกมใน Roblox เกมหนึ่งนะครับผมซึ่งมันเหมือนเกมสองเกมครับผมคือ Call of Duty ครับผมกับ Battlefront นะครับผมมันเหมือนกันมากนะครับผมแต่ต่างจาก Battlefront ตรงที่ มันมี skill นะครับผมมี skill ยิงจรวดหรือยิงอะไรนะครับผมถ้าใครอยากรู้ว่ามีอะไรบ้างเดี๋ยวไปดูในเกมนะครับผมคือมันค่อนข้างเหมือน Call of Duty มากกว่านะครับผมป่ะงั้นเดี๋ยวเราไปเล่นกันเลยนะฮะป่ะเดี๋ยวผมเลือกอาวุธก่อนนะฮะเออป่ะ คืออาวุธให้เลือกนี่แม่งมีเยอะมากครับผมโดยการท่านผู้ชมกด O นะฮะ แล้วมันจะมีอาวุธให้เลือกหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้านะครับผมคือท่านผู้ชมจะสามารถได้อาวุธที่เทพขึ้นเรื่อยๆก็ต่อเมื่อท่านผู้ชมเอ่อเล่นไปเรื่อยๆแล้วสามารถอัปเกรดอาวุธได้นะครับผมเนี่ยเห็นไหม ก็จะต้อง unlock ตามเลเวลนะครับผมนะ ก็โอเคนะท่านผู้ชมผมเล่นกันก่อนเลยแล้วกันนะ เฮ้ยปืนอะไรวะเนี่ยโอเค อันนี้น่าจะเป็นด่านยึดฐานนะครับผมอารมณ์มาคล้ายๆ Battlefront เลยนะครับขอยึดฐานก่อนนะ โอ้ ตอนนี้ก็ยังเป็นเกมเวอร์ชัน beta อยู่นะท่านผู้ชมซึ่งผมไม่รู้ว่าเป็น เวอร์ชันภาษาไทยตอนไหนนะโอ้ยผมเจอผมเจอคนคนคนเล่นเป็นว่ะอันนี้น่าจะคนนะฮะ โอเคสวยครับผม มันคือ Call of Duty นะฮะมันมัน Call of Duty ดีๆนี่เองเวอร์ชัน Roblox เลยนะท่านผู้ชม นี่ผมจำด่านด่านนี้ได้มันเป็นด่านใน Call of Duty นะฮะ โอเค เราสามารถเปลี่ยนปืนได้นะฮะผมแบบเอ้ยไม่เอาปืนนี้เอาปืนนี้ก็ได้โอ้โห ปืนแม่งก็คล้ายๆนะกด C เป็นการนั่งนะครับผมกด Shift เป็นการวิ่งนะครับผมกด C ก็คือจะเป็นนั่งแบบสไลด์อย่างงี้ส่วนกด Control ก็จะเป็นนั่งแบบนั่งเฉยๆอ่ะเออ เพื่อนโดนยิงว่ะ โอเคสวย เฮ้ยเฮ้ย โอเค ดูเหมือนว่าครั้งนี้ผมจะเจอคนนะฮะคือตาที่แล้วที่ผมเล่นมันเจอเหมือนบอทนะฮะ คือมันยิงไม่ค่อยแม่นเท่าไหร่ โอเคสวย เดี๋ยวผมจะไปฐาน A นะฮะ โอเค ขอพีเก้าศูนย์หน่อยนะ เอื้อโอ้โหเจอ เจออย่างนี้เล่นยากอะเนี่ย เนี่ยผมกดกดเลขสามปุ๊บเป็นการ ยู เอ วี นะครับผมก็คือคล้ายๆแบบเปิดจานดาวเทียมเปิดสัญญาณดูว่าเฮ้ยศัตรูเกิดตรงไหนหรืออะไรตรงไหนดูในแมปได้นะครับผมโอ้โห สุดยอดไปเลยนะฮะเกมนี้ คือโอกาสที่ท่านผู้ชมยิ่งฆ่าเยอะโอกาสที่ท่านผู้ชมจะได้ของที่สามารถใช้ในการช่วยท่านผู้ชมก็จะเยอะขึ้นด้วยท่านผู้ชม โอเคสวย ขอลองหน่อยปืนผมพวกนายหน่อย นะเฮ้ยเฮ้ยลูกซองเหรอผมผมไม่เคยเห็นว่ะ เฮ้ยเฮ้ยไม่เคยเห็นนะนะลูกซองอะ โอเคสวย ขอขอยึดหน่อยนะขอยึดก่อนนะไม่ต้องรีบนะนาย ไม่ต้องรีบไม่ต้องรีบไม่ต้องรีบนะพวกนายเฮ้ยฐานเอผมโดนยึดว่ะ แป๊บนึงไปก่อน เอื้อกูแม่นว่ะ เฮ็ดเค เราสามารถดู เฮ็ดเค Final Kill คือมันยิงผมด้วย โอ้โห โคตรเฟี้ยวอ่ะ เย็ดลูดูดูดูโอ้โห ท่านผู้ชม มา ผมอธิบายไปเยอะแล้ว เดี๋ยวผมจะลองเล่นเองนะฮะ มีไฮไลท์แบบว่ายิงตัวสุดท้ายด้วย มัน Call of Duty ดีๆ นี่เองท่านผู้ชม โอเค ผมได้เหมือนจะได้เป็นที่ใส่อาวุธใหม่ไหม ใช่ปะ มีอาวุธใหม่เพียบเลย นะอันนี้สามารถอัปเกรดได้ โอเค ใส่นี้ได้แล้ว นะครับผม ใส่จุก ใส่จุก มา อาวุธที่ผมจะเลือกเล่นนะครับผม จะเป็นปืน ปืนไหนเดียปืนนี้ไหม เพราะปืนนี้ผมเลเวลเยอะมากเลย คือยิ่งเล่นปืนไหนบ่อยๆเนี่ย ความเก่งของปืนนั้นก็จะเยอะขึ้นด้วยท่านผู้ชม ซึ่งแม่งเป็นอะไรที่แบบเฟี้ยวมากนะฮะ มีปืนให้เลือกเยอะ เยอะมากๆเลยนะ ดูดิ เนี่ย โอ้โห เราสามารถ unlock ได้นะครับผมนะ เมื่อ <laughs> เราเติมนะฮะ <laughs> มันได้เหรอท่านผู้ชม นะ โอเค เราเล่นกันเลยดีกว่ามา งั้นผมขอเลือกเป็นอาวุธนี้แล้วกันไปะ ลุย นะฮะเฮ้ย ด่านมาใหม่วะ เฮ้ยยึดเค ด่านภาพค่อนข้างโอเคเลยนะฮะ สวยใช้ได้ นะฮะ have fun นะฮะ เขาบอกว่าสนุกมากเลย มาครับท่านผู้ชมครับ แหมอาจจะเป็นเกมที่มาโค่นล้ม Arsenal หรือ Battle Force ก็ได้นะครับผมนะ อืม แต่มันยังเป็นเวอร์ชัน beta ไง มันยังไม่เป็นชั่นแบบ เขาเรียกอะไรนะ มันยังไม่ใช่แบบเวอร์ชันแบบ แบบนั้นไง แบบว่าเสถียรแล้ว นะ เกมมันจะมี bug ๆหน่อยนะฮะ เพราะว่ามันจะเป็น beta อยู่ โอเค โอเค ขอเปิด ยู เอ วี แป๊บนึงนะฮะ โอเค เพื่อนตาย ขอปืนหน่อยนะเพื่อน เพื่อนอะไรเนี่ยนาย เฮ็ดแค่ ไอ้ปืนเพื่อนก็เท่เหมือนกันนะเนี่ยท่านผู้ชม ขออนุญาต อ้อมนะฮะ เฮ้ยปืนอะไรวะ เฮ้ยขอปืนเมื่อกี้หน่อยได้ปะโอ้โหไม่ทันแล้วท่านผู้ชม เออดูเหมือนไอ้ซอฟฟี่มันจะเปิดไอ้นี่นะเขาเรียกอะไรนะ เปิด ยู เอ วี อุ้ยผมโดนยิง โอ้โห น่าจะโดนยิงข้างหลังนะฮะ ตอนนี้สกอร์ค่อนข้างจะเรียกว่าไม่สูสีกันแล้ว โอเคขอยิง ไม่โดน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  โดนโดนโดน โอเคสวย ขอบคุณเพื่อน โอเค โอเคสวย เฮ้ยมันว่ะ เพื่อนอะไรวะเนี่ย เฮ้ยไม่เคยเห็น เฮ้ยยึดแค่ยิงทีละนัด โอ้โห ตายไปท่านผู้ชม เปิด ยู เอ วี ก็ได้อะ เฮ้ย มีคน ผมสามารถใช้ Big Size ได้ท่านผู้ชม ซึ่ง Big Size นี่แม่งเป็นอะไรที่โคตรโกง นะครับผมดูนะ ตูม ตาย คือถ้าเกิดล็อกโดนเนี่ยก็ตายร้อยเปอร์เซ็นต์ครับผม ซึ่งเราหลบโคตรยากมากนะครับ Big Size กด G เป็นการปาระเบิด นะครับผม เรามีเวลาระยะระเบิดด้วย คือเราสามารถปาแบบ เอ้ย มันใกล้ระเบิดปุ๊บ อ่า เนี่ยเนี่ยเห็นไหมเห็นขีดไหมท่านผู้ชม พอพอแดงสุดมันจะปาเองนะฮะ แล้วก็จะตู้มทันทีเลยนะ โอ้ย ผมไม่ได้ช่วยยิงเลย เฮ้ย เฮ้ย โอเค สวย เฮ้ย ผมยิงหลัง โห แม่นว่ะ ผมไม่มี ไม่มีกล้องนะฮะ คือไอ้กล้องที่มันไว้ซูมเล็งยิงอะไรพวกนี้นะ ต้องรอปลดเลเวลถัดไปนะฮะ ก็ขอยืมปืนของพวกแบบไอ้พวกนี้มาใช้ก่อนก็ได้ เฮ้ย โอเค ยิงโดนไป เจ็บ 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 เออเจ็บ เจ็บ เฮ้ย เฮ้ย ตายดิ เฮ้ย โอ้ย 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 ยิงทะลุได้เหรอ ป่าระเบิดแม่งเลย เอื้อ โอ้โหโดนอ้อม โอ้แย่แล้วท่านผู้ชม ครั้งที่แล้วเจอบอท ครั้งนี้ดูเหมือนว่าจะเจอคนแบบ โอ้โห บิ๊กไซ สวยจัดอะเมื่อกี้ คือสวยแบบสวยเลย โอเค หัวไป ตาย โอเค ขอปืนหน่อยนะนาย ขอปืนหน่อยนะนายจ๋า ขอปืนหน่อยนะนายจ๋า โอ้ ปืนนายแม่งสวยว่ะ อืม แหม มีคอมแรงๆ หน้าจอดีๆ อย่างงี้เล่นเกม เอฟ พี เอส สนุกนะ โอ้โห โอ้โห โอเค ขอ reload แป๊บหนึ่งนะ นายอย่าเพิ่งรีบนะ เฮ้ย ไปไหนแล้ววะ โอเค สวย เฮ้ย บิ๊กไซ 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 ลงมาทางผมด้วยวะ ไม่ใช่ หน้าผมมาแล้ววะ เฮ้ย ไข่มันนะยืนนิ่งๆ เสร็จตู เฮ้ย ใครเขาอยู่ตรงนั้นน่ะ โอเค สองตัว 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 โอเค สวย สวย สองตัวเลยครับผม แหม คุ้มค่า คุ้มราคาจริงๆ กับบิ๊กไซครั้งนี้ที่จ่ายไป <sighs> เฮ้ย ไม่มี ยู เอ วี ด้วยท่านผู้ชม ลำบากนะเนี่ย เราสามารถแอบเป็นปิงได้ด้วยนะท่านผู้ชม เกมนี้มี มีความแบบ โอ๊ย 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 เยอะ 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 โอเค สวย โอเค อ้อม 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 ท่านผู้ชม อ้อม <laughs> วิ่ง วิ่งอ้อม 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 เขาจะไม่เห็นเรานะ โอเค โอเค เดี๋ยวได้ support แล้วท่านผู้ชม เฮ้ย ไอ้ซันนี่มันยิงอะไรของมันวะ แย่ละ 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 โอ้ ระเบิดลงเพื่อนว่ะ ช่วยเพื่อนก่อนนะท่านผู้ชม โอเคเขาเขายังไม่เห็นผมเขายังไม่เห็นผม โอเคยึดแค่ผมเก็บปืนแทนที่ไม่แทนที่ผมจะเก็บปืนพกแต่กลายเป็นว่าผมเก็บปืนกลไปท่านผู้ชม โอเคโอเค โอเค ไม่จะตายว่ะ เฮ้ยระเบิดโอ้โหระเบิดอยู่ตรงกูด้วย เอาโดนด้วย <laughs> โอเคผมให้ฮอมาช่วยแล้วท่านผู้ชมฮอมาช่วยยิงฮอมาช่วยยิง โอเคสวย สวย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 โอ้โหฮอแม่งเก็บเรียบว่ะ เอาเรื่องว่ะท่านผู้ชมฮอฮอผมเก็บเรียบเลยว่ะ เอาว่ะเฮ้ย โอเคฮอฮอยิงอยู่อือหืออือหืออือหือ ยิงกับโปรปั๊มคิว support support ครับผม โอเค แนะนำให้เปลี่ยนปืนนะฮะตอนนี้ โอ้โหเกิดกันตึมเลย โอ้โหเฮ้ยบิ๊กไซลงว่ะ ฮะเอาดิเอาดิเอาดิไปครับผมตูมสวย เปิด ยู เอ วี ด้วย แล้วผมจะได้เห็นจะได้เห็นศัตรู ปาระเบิดไปครับผม โดนไม่โดนกูปาไปก่อน เฮ้ยให้ปืนแล้ว โอเคสามารถเอาปืนพกเปลี่ยนเป็นปืนกลได้ด้วย โอเคหัวไป กด คิว เป็นการสับสโคปนะท่านผู้ชม เฮ้ยปืนนี้แม่ง สวยดิ โอเคสวย หัว ผมพลิกซ้ายผมพร้อมแล้ว มีคนเดินมามีคนเดินมา งั้นแป๊บหนึ่งแล้วกันนะ โอเคท่านผู้ชม ตุ้ม ตายคู่สวย สวย วิมันว่ะโอ้มันเอาเรื่องว่ะท่านผู้ชมขอแยกไม่ตัดเยอะนะฮะเพราะว่าเกม เอฟ พี เอส นี่เรารู้กันอยู่แล้วว่าความมันมันอยู่ตรงไหนนะ นะ โอ้ยผมโดน โอ้ยโอเค โอเคสวย โอ้จะตายว่ะผมจะตาย โอ้ยลูกกระสุนหมดอีก โอเคสวยเพื่อนโอ้โหขอบคุณมาก โอ้ย จะตายแล้ว นะฮะ กด E เป็นการทุบนะท่านผู้ชมนะเผื่อใครยังไม่รู้ นะฮะขอ reload แป๊บหนึ่ง โอเค โอเคโหมันว่ะมัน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  แหม เหมือนผมจะใช้อาวุธไม่ได้แล้วนะฮะเหมือน item พวกซับพง support ผม ยังไม่สามารถใช้ได้แล้วนะฮะเพราะว่า หมดเขต โอเค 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 เป็นอาวุธดูก่อนนะฮะท่านผู้ชม โอเค อาวุธนี้มีกล้อง น่าจะยิงง่ายขึ้นนะ โอเค เฮ้ย ตรงนู้น ตรงนู้น ตรงนู้นมีคนนะฮะ ตรงหน้าผมน่าจะมี หรือเปล่า เฮ้ย ใครยิงอะ ฝั่งนู้นเหรอ โอเค เพื่อนเพื่อนผมโดนยิงว่ะ โอ้ my god โอ้ my god โอ้ my god หัวไป สวย เดือดจริงๆครับผม เดือดจริงๆครับผม เดือดจริงๆครับ อืม หัวไป โอเค เฮ้ย มีสไนด้วยเหรอ เฮ้ย ใช้ยากนะเนี่ยสไนอะ โอ้ เดี๋ยวว่าไปสไนก็ใช้ยากเหมือนกันนะเนี่ย <laughs> โอเคท่านผู้ชมครับ ผมตายแล้วขี่นะฮะ โอ้เกมนี้แม่งข้อดีคือไม่ต้องหิวเลือดด้วยนะฮะ อารมณ์เหมือน Call of Duty นะฮะ แบบเรายิงชนะได้เราก็หลบได้นะฮะ หลบเนียนๆแบบ เอ้ย โอ้โห ไม่ตายว่ะ หลบเนียนๆแอบๆอะ เฮ้ย โอเค โอ้โห เมื่อกี้ผมตกหลุมว่ะท่านผู้ชม เลยทำให้ผมไม่โดนยิงนะฮะ โอ้โห สวยไปเลย โอ้แม่งเกมนี้อาจจะมาโค่นล้มเกม Arsenal และ Roblox เอ้ย ระเบิด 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 พี่ซ้าย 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 โอ้โห โอ้ย เล่นเกมแบบนี้แม่งเมื่อยเหมือนกันนะเนี่ย <laughs> ตอนนี้ผมนอนระนาบเดียวกับพื้นแล้วนะ คือผมไม่มีโต๊ะนะฮะ ก็เลยต้องเล่นอย่างนี้นะท่านผู้ชม เหมือนว่าทางขวาจะมีคนยิงกันนะ โอเคสวยเพื่อน นายทำดีไป เดี๋ยวขอปืนหน่อยนะ เอ้า โอ้ปืนมีกล้องนี่เป็นอะไรที่ดีมากเลยนะฮะ สำหรับ เอ่อ การยิงนะฮะ แบบไกลๆระยะไกลๆนะฮะ โอเค แมตช์โบนัส นี่จะเป็น อ้าว จบแล้วเหรอ จบแล้วนะครับผม โอ้โห ท่านผู้ชม มันว่ะ อันนี้ไฮไลท์ว่ะ โอ้โห มันปิงเหรอวะเนี่ย <laughs> ผมคิวไปสี่สิบสามตัวเหรอวะ headshot หกครั้งเอง dead dead แปดเลยเหรอ อื้อหือ rank up มันว่ะ ก็โอเคนะครับผม สำหรับท่านผู้ชมคนไหนที่อยากจะเล่นนะครับผม เดี๋ยวผมจะทิ้งลิ้งเกมไว้ด้านล่างนะครับผม ก็สำหรับวันนี้มีแค่นี้แล้วกันนะครับผม บ๊ายบายครับ